Subscribe กด Subscribe พุ่งทะยานไปสู่ ห้าพัน sub
ทุกคนไม่มากก็น้อยก็คงจะเคยใส่ชุดผิดไปโรงเรียนกันใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วผมก็เคยใส่ชุดผิดไปโรงเรียน ซึ่งมันก็ไม่ค่อยแย่อะไรเท่าไหร่หรอก สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมไม่พูดว่า Hello World เพราะผมลืมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ถึงการใส่ชุดไปโรงเรียนผิดนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นน่ะ มันไม่เหมือนตอนอื่นๆนะครับ ที่เพื่อนเขาจะล้อผม เขาดันให้กำลังใจผมนะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาอาจจะเคยเจอปัญหานี้เหมือนกัน ก็สามารถให้กำลังใจได้กันนะครับ ซึ่งมันดีมากเลย แล้วผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับไลน์เขาบอกว่าให้ใส่ชุดพละ ผมก็ใส่ชุดพละแต่เพื่อนใส่ชุดนักเรียนกัน แล้วใส่ชุดนักเรียนก็ถูกด้วยนะครับ คือผมงงมากเลยอ่ะคือผมต้องเท้าความไปที่ไลน์ก่อนนะครับไลน์ห้องน่ะ คุณครูที่ห้องผมเนี่ยเขาจะสร้างไลน์ขึ้นมาเพื่อบอกนักเรียน อย่างเช่นพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไร พรุ่งนี้ต้องทำยังไง วันเปิดเทอมต้องใส่ชุดอะไร เตรียมอะไรมาบ้าง วันปิดเทอมต้องทำตัวยังไง วันสอบต้องเตรียมอะไรมาบ้าง ต้องทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ คือมันโคตรจะดีเลย ซึ่งเห็นอย่างนั้นผมก็เลยต้องเปลี่ยนจากชุดนักเรียนเป็นชุดพละ เพราะว่าเขาบอกว่าใส่ชุดพละ แต่ว่าใช่ครับ ผมใส่ชุดไปโรงเรียนผิด ผมก็ไม่รู้ทำไมครับ ว่าผมใส่ชุดไปโรงเรียนผิด เพราะว่าคุณครูให้ใส่ชุดพละใช่ไหมครับ เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คุณครูให้ใส่ชุดพละ แต่ว่าทำไมเพื่อนๆใส่ชุดนักเรียนกันหมดเลย หรือไม่ก็ชุดกีฬาสีเนี่ยแหละ คือแบบนานี้คุณครูผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย เพื่อน แล้วผมก็ไปถามเพื่อนว่าทำไมน้าไม่ใส่ชุดพละเหมือนกับที่คุณครูบอกล่ะ แล้วเพื่อนก็ตอบผมมาว่า เอิมนั่นมันข้อความเมื่อเมื่อวานที่แล้วไม่ใช่เหรอเพื่อน ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาพูดว่าอะไรหรอกนะครับ แต่ผมก็จำได้ว่าประมาณนี้นั่นแหละครับ คือแบบผมหน้าแตกเลยในทันที ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันให้ด้วยล่ะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในพายคลิปหน้านะครับ บาย